ผมมองเป้าหมายชัดเจนลำบากแค่ไหนไม่เคยเกี่ยง และผมก็รู้ว่าอิฐก้อนเล็กจะเกล่งด้วยใจไม่เอ็นเอียง ผมมีเพื่อนแท้อยู่เคียง คอยอยู่ช่วยผมไม่เคยเปลี่ยน และหากเรานั้นเป็นเรือลำน้อยจะออกทะเลต้องยอมเสี่ยงเมื่อผมมาอยู่ได้ 20 ผู้คนเริ่มได้ยินสิ่งที่ผมบรรเลงออกมาเป็นเพลงจากเรื่องจริง เรื่องราวของผมก็จรไกล แล้วเราจะอายุ 30 เราจะรวยด้วยค่าลิขสิทธิ์ แล้วเดินทางไปไกลต้องเที่ยวไปทุกที่ แล้วเราจะอายุ 30
โอ้ใครวะ
ยังต้องเรียนรู้ทุกเรื่องราว เมื่อได้มีลูกน้อยและครอบครัว ผมจะได้เขียนเพลงให้พวกเขาและบอกผู้คนรอบๆตัว ยังมีเพื่อนผมเคียงข้างกันแต่บางคนไปทางที่มืดมัว ยังต้องเรียนรู้ทุกเรื่องราวเมื่อ